สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องชีวิตกลางดงไฟและแก๊สพิษของคนงานเหมืองกำมะถันในคาวาอิเจียนค่ะ คาวาอิเจียนนะคะตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประเทศที่รุ่มรวยไปด้วยภูเขาไฟนะคะ มีพลังมากกว่า 100 ลูกค่ะ กระจายอยู่ตามเกาะสำคัญต่างๆ นักเดินทางนะคะสามารถมาเยือนคาวาอิเจียนได้จากเมืองบอนโดโวโซค่ะ หรือว่าบันยูวังกี ในชวาตะวันออกนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะก็มักเลือกเส้นทางจากทางบอนโดโวโซค่ะ เพราะว่าถนนหนทางเนี่ยสะดวกกว่า แล้วก็ยังเห็นทัศนียภาพของแอ่งภูเขาไฟได้ตลอดทางนะคะ จนกว่าจะถึงเบสแคมป์ค่ะ อีเจียนนะคะ ตามรูปศัพท์เนี่ยมีความหมายว่าสงบวิเวกค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะภูเขาไฟลูกนี้ก็หาได้อยู่เพียงลำพังหรือว่าโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ เพราะณปากปล่องของภูเขาไฟนะคะ ยังมีผู้คนอีกหลายร้อยชีวิตที่ต้องดิ้นรนนะคะ หาเลี้ยงปากท้อง พวกเขาก็คือคนงานเหมืองกำมะถันผู้เริ่มต้นชีวิตที่นี่ตั้งแต่รุ่งสางค่ะ พวยควันหนาทึบนะคะ จากท่อที่เรียงรายอยู่นะคะ พุ่งสูงสู่เบื้องบน ท่อเหล่านี้นะคะ เชื่อมต่อกับพุแก๊สค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งของกำมะถันนะคะ ครั้นควบแน่นของกำมะถันนะคะ หลอมละลายสีแดงเลือดนกก็ไหลเยิ้มออกมาจากปลายท่อค่ะ กำมะถันหลอมละลายนะคะ อาจร้อนจัดถึง 200 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็จะค่อยๆเย็นลงนะคะ แล้วก็จับตัวเป็นก้อนแข็ง ภายใต้สภาพแวดล้อมที่อันตรายเช่นนี้นะคะ คนงานเหมืองก็ทำได้เพียงแค่ปิดจมูก แล้วก็ปิดปากด้วยผ้าเปียกค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้แก๊สพิษเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย การทำงานบนภูเขาไฟที่มีพลังงานอยู่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อชีวิตค่ะ พุแก๊สหรือว่าแก๊สภูเขาไฟที่พวยพุ่งออกมานะคะ ตามรอยแยกของปล่องภูเขาไฟเนี่ย เต็มไปด้วยสารประกอบอันตรายแล้วก็แก๊สพิษค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คนงานเหมืองกำมะถันหลายร้อยชีวิต ก็ยังต้องเผชิญกับความร้อนจากพุแก๊สค่ะ ที่อาจจะสูงถึง 300-600 องศาเซลเซียสค่ะ และการทำงานท่ามกลางสภาพแวดล้อมเช่นนี้นะคะ โดยมีเครื่องป้องกันเพียงน้อยนิดเป็นเวลายาวนานต่อเนื่องทั้งวัน ย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็อายุขัยของคนงานค่ะ ไซฟูนะคะ คนงานเหมืองวัย 39 ปีนะคะ ก็ได้กล่าวว่าแก๊สอาจพุ่งออกมาได้ตลอดเวลา เราต้องพร้อมเสมอ เราทำอะไรไม่ได้ อย่างมากก็แค่หลับตา พยายามไม่สูดหายใจเข้าไปตรงๆ และหวังว่าผ้าที่ปิดจมูกอยู่คงพอที่จะกรองมันได้ 15 นาทีผ่านไปนะคะ คนงานที่ทำหน้าที่เป็นลูกหาบก็ทยอยเข้ามาหยิบตะกร้าที่เต็มไปด้วยก้อนกำมะถันค่ะ พวกเขานะคะจะพยายามจัดเรียงก้อนกำมะถันเพื่อถ่วงน้ำหนักให้เท่ากันทั้งสองข้าง เพื่อที่จะได้แบกมันได้อย่างสมดุลค่ะ คนที่ตะกร้าเต็มแล้วนะคะ ก็พร้อมออกเดินเท้า โดยเริ่มเดินไต่ขึ้นสู่ปากปล่องไปตามทางที่เต็มไปด้วยโขดหินที่ระเกะระกะค่ะ ทางกลับสู่เบสแคมป์นะคะ คือส่วนที่ยากที่สุดของกระบวนการทำเหมืองกำมะถันค่ะ เพราะเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเหนื่อยแสนสาหัส คนงานนะคะต้องไต่เขาโดยแบกน้ำหนัก 80-100 กิโลกรัมไปด้วย คานไม้ไผ่ที่แกว่งจนน่าหวาดเสียวนะคะบอกให้เรารู้ค่ะว่ามันหนักหนาเพียงใด ที่หมายต่อไปนะคะก็อยู่ห่างออกไปราวๆ 2 กิโลเมตรค่ะ และสถานีชั่งน้ำหนักกำมะถันนะคะ อันเป็นจุดที่คนงานเหมืองใช้พักแรมด้วยเช่นกัน เมื่อชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะคะ คนงานก็จะได้รับตั๋วที่ระบุว่าแต่ละคนแบกกำมะถันมาน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ แต่การเดินทางก็ไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้ค่ะ เมื่อคนงานนะคะก็ยังต้องไปสู่จุดหมายต่อไป นั่นก็คือเบสแคมป์ในพาลทูดิงค่ะ ซึ่งหมายถึงระยะทางอีก 2 กิโลเมตร คนงานไม่น้อยนะคะ ที่เดินทางเช่นนี้วันละ 2 เที่ยวเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันค่ะ การเป็นคนงานเหมืองนะคะ หมายถึงการจ้างงานอย่างไม่เป็นทางการค่ะ ไม่มีสัญญาจ้างใด ๆ ที่เป็นรูปธรรม และเป็นการทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมอันสุ่มเสี่ยง แม้ทางการอินโดนีเซียเองนะคะ จะประกาศอย่างชัดเจนในกฎหมายแรงงานฉบับปี 2003 ค่ะ ระบุว่าลูกจ้างทุกคนนะคะ ควรได้รับสิทธิค่าชดเชยในสถานการณ์ต่างๆ แต่บริษัทนะคะก็ยังคงหลบเลี่ยงแล้วก็ใช้อำนาจทางเศรษฐกิจที่เหนือกว่า ต่อรองกับเหล่าคนงานที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัว และไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ